วันนี้ปายไปสัมภาษณ์น่ารักเนาะใดๆมากับแม่เบนด้วยดูนางทำหน้าขิงทุกคน นางน่ารักมาก นางน่ารักเนาะชอบแหย่ชอบแกล้งพี่ FC ไง พอๆกับนุกธนดล ชอบแหย่ชอบแกล้งดูความที่แบบแล้วยิ่งถ้า FC สนใจใครหรือสนใจศิลปินคนอื่นนะพวกนางมีงอนน่ะ พวกนางรัก FC มากกลัวโดนแย่งไงทุกคน เอ็นดูอ่ะ ลูกน่ารักออกตลอดดูสิพี่ FC เอาของไปให้นางก็แบบ น่ารักแล้วที่สำคัญวันนี้แม่เบนเขาก็ไปกับน้องด้วย เหมือนมาแม่เบนมาแบบ เขาจะไปไหนกันหรือเปล่าแม่ถึงมาด้วยอันนี้ สันนิษฐานเอาเองจ้ะ ล่าสุดฉันเดาหมดอะไม่รู้ละ น่ารักอะ น่ารักเนอะทุกคน เอ็นดูนางอะดูดีไปหมดคนอะไรก็ไม่รู้ ดูพี่เบส น่ารัก
ไม่ได้กับเขาหรอก
อิจฉาเขาอิจฉาเขาอิจฉาอิจฉา
กำลังเชิดเลย
ไม่ใช่น้องเมื่อกี้เธอยังอิจฉาเขาอยู่เลย
วันเกิดน้องน้
แม่ นี้มีถุงนะของแม่ไม่มีถุง ไม่คิดว่า ได้อะไรนะ ไม่ใช่แอบดูของเขาอีกอ่ะ
ทำไมอยากรู้อ่ะ
ดูของน้ำนะ ของเขาแตกนะ ไม่แตก
ซื้อคืนให้เขาด้วย
อยากได้ปะล่ะ จริงๆอยากได้ไหม
นี่ของปาย
ไม่ อยากได้
เอา
อะโวคาโดน้องปายชอบกินอะโวคาโด
นะ ครับ
เอา ไม่รักก็มาเนี่ยวันนี้
แซวแซวแซว
หนูมาด้วยเหรอ เออแล้วทำไมหนูได้มาลูก
อุ้ย แม่อนุญาตแล้วมากับป้า
เออเจอกันลูกออกทีเดียวพี่เลย เดี๋ยววันนี้เราออกทีเดียวกันเลย
ไม่อ่อนโยน Happy Birthday นะ
พี่เตรียมของขวัญมาให้แล้ว
<laughs>
โอ้โหภาพเคลื่อนไหว
จ้า เกิดเป็นเด็กก็ดีอย่างเงี้ยแหละ ป้ามั่งได้ไหมล่ะ ขอบ
เอามามา ขึ้นรถกลับกับพี่เลยไหมนินลูก
เป็นไงล่ะไปด้วย
เธอเราอยากเห็นเธอดูชาไข่มุกอะ
No เรารู้ No เรารู้ No เรารู้
อย่า กลัวกลัว แล้วยืนบันไดไหน ยืนกับพี่ไลลาด้วยนะ อุ้ย